ถึงนี่ไหมคะ
คะ
เจ็บถึงนี่ไหมคะ
เจ็บค่ะ
ถึงนี่เลยเหรอคะ
ค่ะ
ถึงนี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้เจ็บไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะคะ ถ้าด้านนั้นเจ็บแล้วบอกช่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่างจะหยุดให้ทันทีเลยนะ อย่าชักเท้าออกก็พอนะคะ รู้สึกตึงๆไหมคะ
ตอนนี้ไม่ค่ะ
ตัดแล้วนะคะ เจ็บไหมจ๊ะ เจ็บนิดนึงนะ
ค่ะ
โอเค พักเบรกให้หายใจค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ช่างเข้าใจ หายใจเข้าลึกๆนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรช่างรอได้ค่ะ พร้อมเมื่อไหร่แล้วค่อยบอกก็ได้ค่ะ
ทำเลยค่ะไม่เป็นไร
ทำเลยนะคะ เจ็บนิดนึงนะคะ หนอง นิดนึงนะคะ มีหนองด้วย เดี๋ยวเตรียมชุดว่ายน้ำแล้วเดี๋ยวลงเล่นน้ำได้เลยนะคะ มีหนองแล้วนะ
โอ้
ปล่อยไว้หลายวันหรือยังจ๊ะ
ไม่อะค่ะเพิ่งเป็นเมื่อคืนนี้เลยค่ะแล้วก็รีบแบบ search หาร้าน
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
แบบเมื่อคืนมันมีความรู้สึกปวดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เราไม่อยากทิ้งไว้นานนะคะ
นี่ ชื่อ
กิน
อันนี้ต้นเหตุ ซึ่งเทียบกันกับอันนี้ คนละฝั่ง เพราะอยู่คนละฝั่ง เดี๋ยว ซับเลือดแล้วเดี๋ยวเช็ดให้ดูโล่งไหมคะ
ค่ะ
โล่งเลย เดี๋ยวเทียบให้ดูนะจ๊ะ เคยดูคลิปของทางร้านไหมคะ
ดูวันนี้แหละค่ะตอนจะมา
<laughs> บิวตัวเองไว้ก่อน
<laughs> บิวไว้ก่อนว่าอ๋อต้องมาทำความเจ็บ
ชึบ นี่เทียบให้ดูค่ะ
โอ้โห
ยาวไหมคะ
ยาวมากค่ะ
ยาวมาก แต่ยังไม่มากพอสำหรับคนที่เขาอยู่ติด top 5 top 10 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเราก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ
ไม่ค่ะก็คือเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าปวดรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วตื่นเช้ามาปวดก็เลยแบบ
<laughs>
search เลยกลัวแบบเป็นเยอะนะคะ
ค่ะ อันนี้โล่งแล้วนะคะ
ค่ะ
เจ็บแผลนิดนึงเนาะ เดี๋ยวช่างใส่ยาฆ่าเชื้อให้นะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณครับ